สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้จะปลูกต้นไม้นะคะ จ้างคนงานมาเด้อ คนงานก็ได้ บ่มีตะเหลือคนงานก็ได้ ดูไม่เอาหมวกมา ผุ่น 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 เพิ่นว่าเพิ่นชอบอันตากฝนว่าซั่น อันจ้างคนงานมา ไม่คิดว่าฝนจะตกเนาะ คนงานก็ขยันนะคะ ฝนตกก็ทำ ฝนตกก็ทำนะคะ ว่าจะลงต้นมะม่วงนะคะ เนี่ย ปีก่อนแบบว่าปลูกมะม่วงแล้วมันตายเนาะ เพราะว่าคนปลูกขยันเกินนะคะ ขยันมากนะคะ ขยันแบบ ขยันอย่างอื่นเนาะ ลืมสนใจดูแลมัน มันก็เลยตายนะคะ เนี่ย ซื้อพันธุ์ไม้นะคะ ซื้อต้นมะม่วงนะคะ มาปลูกทดแทนนะคะ ต้นมะม่วงนะคะ มาปลูกทดแทนต้นที่ตายนะคะ ต้นที่ตายนี่จะเป็นต้นเงาะนะคะ ปลูกเงาะนะคะ ไม่ ลืมรดน้ำต้นไม้มันก็เลยตายนะคะ แล้วก็ซื้อต้นพุทรานะคะ มาปลูกสี่ต้นนะคะ เหลือต้นเดียวนะคะ ทรหดมากนะคะ ไม่เคยสนใจมันเลยนะคะ ต้นนั้นนะคะ เนี่ย ต้นที่อยู่ข้างหน้าคนงานนะคะ วันนี้นะคะ ฝนตกนะคะ อากาศชุ่มชื้นมากนะคะ เนี่ย เย็นสบายนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ฝนตกไม่แรงนะคะ ฝนตกพรำๆนะคะ แบบไม่ค่อยเกินไป ไม่แรงเกินไปนะ แบบตกเบาๆ <laughs> อากาศน่านอนมากนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดร้อนนะคะ ก็รักษาสุขภาพนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ พุ้น คนงานก็ร้องเพลง โอ้ย พุ้น บ่ได้รู้ฮ้อนรู้หนาวตะเหลือได้ พุ้น คักๆ จะแม่นเพิ่นหมั่น คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ